อาจู
Nar aqda nar aqnyir yur.
เกิดวันที่ 23 สิงหาคม มีแซ่
Nar Miqsaer-euq aqli.
แล้วก็สามีก็ ท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้าองค์เดียว คือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านหรือไม่ ขอบคุณพระเจ้า ท่านปรารถนาที่จะมอบถวายบุตรของท่านให้กับพระเจ้า และสัญญาว่าจะเลี้ยงดูบุตรด้วยความรักความอบอุ่น ทั้งจะเอาใจใส่เขาและนำพาเขามานมัสการพระเจ้า เรียนพระวจนะของพระเจ้า สอนให้เขาอธิษฐาน ร้องเพลง และถ้าท่านได้สัญญาอย่างนี้ ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานเพื่อเด็กที่เป็นบุตรของท่าน
Aqnav maqda sarjax dzaq nar yawf saqlaq deuq saqlaq guiqlanq shar nae ma jeq.
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน
Tiqkawv lof guiqlanq shar ma jeq.
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์ทรงให้น้องพรธิดานะครับ เซอร์มือกู่ และน้องซีโมนเบเซ
Nar, aqnyir nyir deuq-eu jeq heuzaq nyiq ghaq arlawq. Aqbur aqnar Pawrtirdav cae muiq guq jeq arlawq. Nar, aqli aqnar Sawrmawr.
ทั้งสองคนนี้ได้เป็นสมาชิกสำรองของคริสตจักร Maitreejit Pamuad แล้ว
Nar aqdui-aq สมาชิก pyeuflar mae jeq arlawq.
ข้าจะขอความร่วมมือกับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน
Nar aqdui-aq yawqghaq navluf nuima tiqsiq taf-awr nae
ที่จะช่วยดูแลอบรมสั่งสอนแนะนำ
Nar aqdui-aq yawqghaq navluf maeq-aer tsov-awr yawmuiq jeq.
ตักเตือนสติด้วยความรัก
Nar aqdui-aq maeq-aer jeq nuima nuinanq nuiyu ur lafkhoer.
เพื่อเขาจะเติบโตขึ้นเป็นสมาชิกสมบูรณ์ต่อไป
Nar aqyawfmaf huiqlar ngae สมาชิกสมบูรณ์ laer pyeuflar-eu lawr pyeuf caev caev.
ขอให้พี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อเด็กทั้งสองที่เขาจะเติบโตภายใต้การคุ้มครองของพระเจ้า
Teumirnae aqdui aqnyir yawqghaq navluf aqdui ha guiqlanq shar caw mae jeq-aq
เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอพี่น้องปรบมือต้อนรับทั้งสองคนนะครับ ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของเราด้วย ของพ่อของแม่ด้วย และอยู่ ครับ ก็กลับไปที่นั่งได้แล้ว ขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นและจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรครับ